ชี้จักมันอยู่สวรรค์มีแต่หมอนั่นหาเงินให้ใช้มันปบป้าหัวจักว่าเนาะ
เนาะ
แล้วปบแล้วเนาะอยู่ช้าไปพูดมันสบายมัน เป็นช่างบ่ไปอยู่น้ำมันตัวหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้มันกิน หนึ่งเฮ็ดกินบ่แซ่บเขาก็ตีหัวปอกไม่ครัวเขาคน
ยันช่วงตอนให้ก็ให้กันจังติ
ยังให้กันกัน
เนาะยันให้กันนี่แหละ
มีฮุบเครื่องฮุบของขึ้นมาเลย มันหนีมันสบายมันเนี่ยมัน
อืม
มันเย็นก้นมันแปะแปะได้แบบนี้ล่ะ ผู้ชายคนอึดอยากบ่ว่าบ่จะเป็นมื้อน่ะ
อืม
อ้ายอยู่พี่ก็มันสิอึดพุ่นว่ะอึดมันพอชำนี่ว่ะ พอดีเขาชาดินชื่อน่ะเมืองนั้นว่ะ
อืม เก็ดนางดิดน้ำเก็ดมันจะเป็นกะ นั่นที ลงมาหน้ามาจับนูลงตารางอื้อทีแล้ว มันต้องเก็ดมันหนี เนี่ยไปรุ่นเห็นเนาะจักปีน้องแอมฮอดภาษาว
มันก็ยี่สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อน เบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่นาน้องมะนาวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ผมได้เจอ มา ค่ำแน่มื้อนี้เนาะก็ ช่วงบ่ายก็ยังบ่ได้ค่ำไปดอกพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงบ่าย เอ่อเด้อ อ่า มักถั่วเพิ่นก็ออกแล้วเนาะพี่น้องนี่ มักถั่วมักแตง ไปไปหาพี่น้องมะนาว มักถั่วมักแตงกำลังออก สักข้าง สบายดีน้องมะนาว
สบายดี
พายังต่ำๆน้องข้าวห้าว
ข้าวเนี่ย
อืม
อ่อนแท้
ฮ้อนบ่
อืม
ฮ้อนนะฝนสิตกเลย แล้วก็ตื่นบ่ นอน
น้องไม่รับหลอนฮอด
เออ ไปหาเฮ็ดบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไป ไปบ่ได้บ่ไป
แต่เขาคือได้แท้เนาะ
อืม
ไปเข้าไปหาไปเลย ไปขายไปเลย
อืม
ไปแล้วของเรา
ไปเยี่ยมไปดินอยู่เพื่อนบ่บ้านคืนนี้
เอา
ตอนเลิกกันไหน
มานี่พู เขาจะเอายังไง
บ่เหมือนไปคืนนี้นะ
หิวหมอไปพร้อม
ชั่วตาย
<laughs> กับหมูเพิ่นบ่
อืม
หมูเมื่ออีก
อืม
เออ
ลูกมาเห็นแต่รถ เมื่อกี้ว่าชุบรถไปกลางคืนบ่วะ
อืม
เก่งดีแล้วนี่วะ
<laughs>
ชั่วตายเนาะ
สิติดรถไปไม่ได้ยินจักติ เขาคนคิดว่านั้นเขาคนนั่งหนึ่งอยู่หั่น
มาช่องโมเห็น
บ่ได้ฮู้เมื่อได้บ่น่ะ
เมื่อยแม่จะบอกว่าตะกี้ได้ยินอยู่โอมโอมอยู่
กินเลือดหนึ่งแบดินดิ
ทำไมกินเยอะเย็นจะไปหาดินไปแล้วอ่ะ
อืม
ยังไม่ยิ้มมั้งอ่ะ
ชั่วตายมันเฮียดเอาเงินหาร้อยเช็ดเอาชอบ
อืม เออแป๊บเดียวได้แต่มอไซค์บ่เป็นเงินห้าร้อย
ไอ้แน่ชื่อใจท้องกว่าชั่วตาย
หิหมอน้อย หมอน้อยนั่นน่ะ
เที่ยวเที่ยวไอ้ดอ
เลิกแล้ว
อีนั่นกี่ว่าพ่อรำผู้ดีเกี่ยวเบิ่งหรือป้าเขาเก่งมันมาพักมันบอกคืน
ไอ้อันหมู่เพิ่นน่ะบ่
เออ
ไผอันลูกเพิ่นเว้าหั่นน่ะวะ
อ่า อืม หรือว่ามันพ่อรำผู้ดีได้ถือว่า
อืม
มันมาอันนี้ยันถึกลากูอยู่บัดนี้บ่ไทยดอกบัดนี้
เป็นอะไรนะ เพิ่นเว้านะ
โย่เนาะบัดไปไปกลางค่ำกลางคืนหมูหมูมึงฮอดไป
อืม
ที่ว่าจะกินอยู่เพื่อน
บอกใครอยู่ติ
โอ้ชัว บ่เห็นรถรถแบบอยู่รถแบบบ่ชัวเบิ่งน้ำรถ
แล้วช่องแล้วเห็นบ่รถบัดนี้
รถอยู่พี่ช่างหัวกันไหลพี่ บัดนี้วันหนึ่ง เป็นประเทศประเทศแน่วันนี้
อืม น้องมะนาวคือ บ่เอิ้นใช้รถ
อืม
มันอย่างนี้เบิ่งเมื่อยนี่กะเอียมไปใช่ไหมเอียมไปใช้
นอน
เบิ่งน้ำมันนอนบ่เห็นมาจากบ่ ออกมาเบิ่งรถสมอยอยู่
เจ้าตื่นเจ้าเมืองมาบ่เห็นบ่
อืม
เออจะออกมาเบิ่งบัดนี้
มันออกเบิ่งแม่ออกเบิ่ง
เออเอานั่งกินอยู่ในเพิ่นบ่ซั่น
นั่งกินอยู่นอกไง
เออแต่ว่าบ่บ่ได้ยินเสียงติ
เลิกแล้วพ่อ เลิกแล้วพ่ออยู่พ่อนอนได้ช่วยว่ะ
อือๆ
ให้กระเจนกระเจน อัดประตูเรื่อยนั่งจะม้อยเฮิงเติบไปเงียบไป
อืม
โอ้เจ้าเมีย
<laughs>
โอ้ว่ะเด้งเด้งเด้งว่ะยอมแล้วกูเป็น
ลงมันเดือดเอาเนาะ
เดี๋ยวเรากันลงพร้อมกันก็จะพูดสิไม่ชอบเมื่อยอยู่ ใช่เป็นนี่นะเฮ็ดจักเทื่อเด้อบัดนี้ว่ะเศร้า
อืม ให้เพิ่นติ
โตเป็นมันยิ่งเหมือนยากแล่นไปตายกันไปไปแต่หัวแรงผุ่นกูบอกว่า
อืม
มันเลิกกันแล่นไปตายฉันว่ะ
เจ็ดโมงก็ไปคืน
มองบ่
เจ็ด
กวมชี้แจ้งอยู่นี่
สิบโมงโหมานั่นแหละ สิบโมง
พัดลมแต่กี้เปิดพัดลมบุญ
โทรศัพท์เขาโทรศัพท์เครื่องเก่า
สิบ
บุญอยู่
เพื่อน
สิบโมงประมาณก็
น้อง
นอนไม่ได้ตื่นมั้ง
เกือบสิบเอ็ดโมงหั่นแหละ
น้องนอนอยู่เอ็มเลยน้องห้อนเธอแต่ก็แต่แน่นอนในมุ้งใช่ไหม เปิดพัดลมน้องเอาไปเปิด
ถ้ากับไปเอารถ ไปรถมาซีเมื่อคืนนี่นะก็สิมา ฮอด นั่นน่ะไปเอารถบักซี ตายทางหอเลย ตกน้ำ รถจักรแล้วไปเอา
ยอมแล้วจุดพองไปหาเงินหาคำหนึ่งไม่เงินได้คำ จม
มา
จมเดียวโอ้โห
จมผู้เดียว
จมนะเนาะมันบ่เป็นคน
เดี๋ยวเพิ่นได้ยินอยู่บ่บัดนี้
ไม่ยินแม่ว่าเช้าอีกแล้วเช้านี่ เอาย้อนมาเอาไปดำหน้าเออใช่ป่ะ
อืมไปดำหน้าหมดนี่นะ
ไปดำหน้ามันจะได้จากมือป่ะ
เออ
แต่คุดให้กันคันน้องมาคุดซอยก็บ่ได้
ยังไม่ได้บ่ให้นี่เรียกได้
ยังไม่นึงนะ
อืมยังหน่อยหนึงพอดีแหละปลูกเลยบัดนี้เด้อ น้องมะนาวขุด
นายเบิดแล้ว
ฮะ
นายเบิดแล้ว
ปลูกบ่ได้ ปลูกบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
เออ
แต่มาพอตั้งที่ที่นะบ่ได้ซักพอ
ลุงกองคือว่ามียืมเราคือบ่มาให้
เออน่ะก็อยู่ไกลเลย
แต่วิ เล่นเชียงเปลือกตัวก็มา มาน่ะแม่มันอยู่เดียวคือว่าโมงหนึ่งสองโมงยังมารอด
อืม
จักน้ำไผ่แม่จักเด้วให้จักก่อน
นั่นแล้วสิเนาะ
อืม
อัน
คือจักก่อน
ถึงคืนตีหนึ่งบ่ายหนึ่งบ่ายโมงยังบ่นอนสิเนาะ
ไผบอกคนไหนคือจักคนจักเลย
อันนี้คนเคยนั่งดินเนาะ คนเจ้าป่าเฮ้ย คนเคยนั่งดินก็ฮู้นะเหีย นั่งดินอยู่บ่อยู่เฮือนเพิ่นน่ะทัก แต่แต่มือเพิ่นทักว่านั่งดินอยู่แล้วว่ะคือเก่าคนนั้นนั่งดินอยู่เนาะโต๊ะนั่ง
อืม
เฮ็ดไปจังซี่ ผมเจ้าว่าบ่ได้อยู่เฮือนมันจักกันนี่นะ นี่ดีแม่ไปทางใดอีกแหละ อยู่เฮือนนี่แหละ เออ ถือหม้อน้อยไว้อยู่
อืม
แกงเฮ็ดคิดว่าแกงเฮ็ดพอ สองคนเพิ่นติ
อืม
เจ้าบ่ได้เมื่อว่าเจ้าก็ได้
บ่
อืม
เนี่ยกับทางไปแล้วว่ะพอนอนหน้า
พ่อไป
แม่ปัดเมื่อโลกหยามัน
เออหมู่เพิ่นน่ะบ่
พอแม่เมื่อโลกหยามันอยู่วาดแล้วผม
อืม
ลูกสาวอยู่พี่กระทางหาเที่ยว
หลอกเลยเนาะ
เด็กว่านอนแล้วกูเคยเห็นอีนี่กูว่าบ่เคยเห็นว่ะ
แล
มันว่าพอเราพอดีนะว่ะ
้ชั่วมือนี้นะ อืม ผู้นี้ว่าว่าสิมาดิดนำอ่ะ
อืม เนี่ยมันลูกมีอันลานตาเทียนโอ้ย
เออแม่น
กูว่ากูไรนะวะ ว่านี่ก็ไปทำหน้าไปซื้อนั่นไปทำหน้าจ้างว่าได้นอนนอนเรื่องมืดๆเห็นคัดขา
อืม
ตายเลยตัว
<laughs>
คัดขาไปทำหน้าจ้าง
เขาเจ้าบอกมานอนนั่งนอนอยู่ข้างๆเหมาะไอ้เขาเจ้านั่งดิน
แต่เก็บเนี่ยมันไปเว้นดำ สองชั้นในมันยังเก็บเนี่ย
เอ้าคือว่าอย่างนั้น
อืม กูจะโถกในมันไปเว้นนี่ถิ่มก่อนบัดอีได้บัดพ่อเจี๊ยเก็บแม่แมนว่ะ
อืม
อืมเป็นลูกชาววัด จับไปเมียนข้างนั่นกูไม่จับโถกถิ่มไม่ได้ครับ
เอ้าคือเห็นอย่างนั้น
จับหัวมัน
บอก
จ้ะ
<coughs> นั่งกินน้ำกันกันจะเป็นหยังนั่งเล่นโฮโนโฮมวน
ไปหัวแรงคนนั้นนางหลิงเย็นอยู่ เขาบ่เขาบ่เคยเห็นเจ้าแล้วนะ แต่เขาเคยกลายมาอยู่เฮือนนี่
อืม
กูก็บ่จักมึงมึงเป็นลูกไผวะลูกแต่มีได้ มีลูกเท่าเทียมน่ะเออ ถือว่าลูกอะไรนะ
อืม ทางเหนือเพื่อนเนาะเฮือนเขาเนาะ ก็เฮือนเขามอจีนจ้ะ
ไก่เฮือนเขาว่าพอวันเด่นหนึ่ง
เออ โอ้เรามาเล่นกับพี่เนาะเหมือนกันเนาะ
จากมาบูญาติมาหวัดเมื่อ บัดเมื่อจักเมื่อก็ไผคืน เอ็มกับบูเมื่อเมื่อบูมามาเอี่ยมนะ
สิเมื่อผู้เดียวนะ
นี่พวกช่วย อ่อนมาสู่พวกยังบ่ตื่น
เฮ็ดแต่เที่ยงนี่คือเดียวไปเอง
ไปดำหน้าตีมือนี่
อืม
อืม ดีแล้วดีแล้วสิ
มากว่ามันสิอยู่สินอนก็คือเก่า
จัง
นี่ก็ใช้แบบเก่าอยู่ พวกมันนอนหน้านะเธออื่นว่ะอย่าเห็นนะกูนอนมารับอย่างนี้แต่กูไปสั่ง ปวดประสาทกูแล้วอ่ะ
ในเวียบคงหลายแฮะ
เออเนี่ยเออเราจะไปปู
เอาเลยปลูกไปเลย
เอาหงยาวว่าปูหงปุ่ม
โอ้โห
จังหุงไปได้
มั่วกัน พากินชุบกินยังโฮเมียโฮเมีย
อืม อยู่พุ่นก็จะว่าไปดิ่นไปที่จักแล้ว เก็บเงินเก็บหยังบ่ได้
ฉันก็ได้เงินแล้ว บอกว่าผ่านเงิน
ไปเฮ็ดงานมือไปบ่จักติ
บอก
อืม
บอกว่าได้เงินดีแท้บอกว่า
เนาะ
มันหาเงินให้ใช้ไม่ได้มาเอาเงินทำไมอันนั้นค่ะ
อืม
เราผ่านมาให้สี่พันปันกันผู้หาร้อยกำนองเตยเช็ดไปได้สมน้ำแน่ว่ะ
เตยยังไม่ชื่อติ
น้องยังไม่ชื่อเพิ่นเบิดนะ
<laughs> เอาเตือนยังบ่เบิดครับ
ชอบมันสู้ว่ามันเบิดมันเสียได้ไหมมันเสียไม่ได้มันเบิดขัดว่ะ
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า
เออ
เนาะตัวโวมให้
มันชื่อสมชื่อเสือเพิ่นนะ
ฮะ
ชื่อชม
มันชื่อสมชื่อเสือเพิ่นน่ะเพิ่นบอกครับ
เออเออ
เพิ่นไม่ชื่อใช่ปะน้องมันพอได้ชื่ออยู่คันส่งเสือคันบ่ขาดมันบ่ได้ชื่อ
คือใส่แล้วเสียผ้ากัน
นุ่งนุ่งไปเหรอ เป็นบ่ได้แล้วนุ่งนี่เนาะให้มาเจ๊ อืมใส่ชุดนั่นชุดนี่ น้ำห้องน้ำก็เข่งนึงยุเวียนอายุเวียน อัดไม่ได้ดีเรื่องห้องน้ำจึงบักเงินโจมไปกับ <laughs> สอง
อย่างนี้เป็นเกี่ยว
ยอมแล้วบอกฟังความนะ ชี้จักมันอยู่ชวันนี่แต่หมอนั่นหาเงินให้ใช่มันปบป้าหัวจักว่าเนาะ
เครื่องเด็กอย่างเงี้ยเดินแจ๊ก
เนาะ
แล้วปบเลยเนาะมันอยู่ช้าไปพูดมันสบายมัน เป็นช่างหัวไปอยู่น้ำมันตัวหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้มันกิน หนึ่งเฮ็ดกินบ่แซ่บเขาก็ตีหัวปอกไม่กลัวเขาคน
ยันช่วงตอนให้ก็ให้กันไปติ
ยังให้กันกัน
เนาะยันให้กันแหละ
นี่ฮุบเครื่องฮุบของขึ้นมาเลย มันหนีมันสบายมันได้บัดนี้
อืม
มันเย็นก้นมันแปะแปะได้บัดนี้วะ ผู้ชายคนอึดอยากบ่ว่าบ่จะเป็นมื้อน่ะ
อืม
อ้ายอยู่พี่ก็มันสิอึดเพิ่นว่าอึดมันเพราะซำนี่ว่ะ พอดีเขาซาดินชื่อน่ะเมืองนั้นว่ะ
อืม เจ็ดนางดิดน้ำเก็ดในตะเวนกะ นั่นที ลงมาหน้ามาจับงูลงตารางอื้อทีละ มันต้องเก็ดมันหนี เนี่ยไปรุ่นเห็นเนาะจักปีน้องเอ็มฮอดภาษาว
มันก็เศร้าเอ็ดปี
สาวเอ็ดปี
อืม
กำลังดิดแน่ท่าน
อ้ายเพิ่นน่ะกินแม่อันกินแม่มันก็เว้นเพิ่นนี่นะคือเฮาเตะ
อืม
อ้ายเพิ่นน้องกูเพิ่นน่ะ
ไป
อีนาง
เอาอีกที
มันอ้ายเพิ่นน่ะกินได้มันก็เว้น
อืม
ทั้งอ้ายน้องกูเพิ่นว่าเอามึงคือน้อยแท้เพิ่น
เรียนบ่ม่วนมั้งนางสองคนเงี้ยบ่แม่นบ่ มาบนก็นั่ง แป๊บเดียว สามสิบนาทีเลยก็ขึ้นมือ
ไปเพิ่นถามอ่อนค่ะบุญตามตูกว่าอ่อน จักกูบ่ได้เบิ่งตาเพิ่นไปหน้าก็แต่หาโมงเช้าบุญ ไปหน้าให้อ่อนมาเอา อี เอ็ม
อืม
มาช่วย
อืม <coughs> ถูกแล้วบนแล้วมัน หนักกันน้ำนั่งดินเยอะ มันก็นี่ขึ้นมือ เอาเมื่อพร้อมกันทีนี้ กับเขา มันก็นั่ง ปาดรถบักสีนั่นทางเฮ็ดบ่ได้
ตายช่วยสร้างเป็นแท้
เป่าหัวเทียนก็บ่ได้
เขาไปทางไหนเด้ พ่อเจ้าเอาไปได้ช่วยบัดนี้ว่าจักไปทางไหนบัดนี้ว่ารถก็อยู่นี่ว่ะพักกัน
ไปใช้ดอก
พักกัน
อยู่เฮือดจะบ่เห็นอยู่เฮือดเฮานั่นเออบ่ฮู้
เขาโทรไปเอาไปเขาไปทางไหนเด้บัดนี้ว่ะย่างไปได้เตอว่ะ
ชาวบ้านไกลนั่นชาวบ้านไกลต้องขี่รถไป
แล้วยังมีคนโทรว่ารถยับอันย่างไปลัดรถเขาจักว่ะ
อืม มันก็บ่ได้ไกลกันเนาะก็คือเราก็คอยย่องย่างยอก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 ไปก็ได้เลย ถ้าว่าไกลนะครับบ่ยากกับกกย่างไปดอก
แต่แรงถึงอีนั่นโทรโทรคนนั้นโทรคนนี้ยังไผนาจักคนบ้านใด
กับคนที่นั่งก็ยังบ่ได้นอน อืม เพิ่นโทรกันได้
อย่ากินได้ได้เสียคนนะ
เออ
เออให้เจ้ามาเสียมข่อยแน่คน
เออเพิ่นเว้านะ
เขานาเพิ่นเออ
อ๋อ
อีนี่ก็ป้าบ่แม่นคนบ่ดีแบบคนบ้านใดนาจักบ่จักเพิ่นเขาโทรว่าเขาตอบชื่อเพิ่น
<laughs>
กินได้ก็เสียคนเพิ่นมาเสียมข่อยแน่เพิ่น
อืม
ข่อยก็ยังเสียคนอยู่เลยเพิ่น
อืม
หาเห็นบ่ดีนะมันยิงกริ่งว่ะ
เพิ่นไปนั่งเล่นเพิ่นก็คุยกันแม่มแม่มแน่กับเพื่อนเพิ่น เป็นไงครับเนี่ย นั่งเฮียงกันสามคนจะกันคุยกัน จะว่าคุยแต่มือเงิน ที่มาหาหน่อไม้เขาจัง
อืม
เอ้า เพิ่นสองคนนอนอยู่เถียงมื้อเนาะ
เรา
อืม
มือเห็นหน้าเราไปหาเงินเรา
ไป
มีตุกตั้งคำนะ
นะ
เมียเจ้านะ
สิไปเฮ็ดนะ สิไปหาเงิน
ไปหาเงินเราเมื่อยเราคิดหน้าเรา
แม่นแม่เมื่อยนะ
เราทำได้ไปหาเงิน
ใช่ยังไปเฮ็ดแล้วเพิ่นได้เนาะ ไทยฮุดก็ไทยแล้วเด้
จากว่าจะจ้างเราอ่ะว่าโชว์สักหน่อย
อืมมีแต่ท่าบัดเฮ็ด
แม่จมมาลาบมาลาอยู่เผื่อตายแบบนี้ก็สร้างเป็นนี่กูเฮ็ดหน้าสองคนผมว่าใกล้กูเลย
บัดอัน
แม่รักกับมาหน้าคน
ผู้แล้วแล้วเวียกผู้แล้วเนาะ แล้วเวียกก็ ทอนมือดำทอนมือนั่นผู้แล้วอ่ะออกไปก็ ไทยฮุดไทยฮุดก็แล้วหมดเลย
จักเราจบลูกไผ่เราบ่ไปหน้าเลยนะ
เออ
ลูกไผ่
จักแล้วแต่ตัวนั้น
บ่ไปแบบหน้าหรอกแม่รักผมมาใกล้มาหน้าหรอก
ไทยฮุดก็ไทยแล้วแล้วไม่ได้จังน้อยนี่ อยู่หน้าหมดแล้ว ดำหน้านะจังน้อยนี่ดำกึบกึบเลย
อืม
ออกไปครับไปเผางัวแล้ว ออกไปกัน
ของงัวเราไปให้ไปชวนเราได้เนาะ
อืม
ทำไมเราไปเราบ่ไปไม่ว่ากันเราไม่แล้ว
อืม
แต่มาหาไม่ว่าเรื่องมาให้เพิ่นมารัดเอาก่อนเนาะมือย่าง
ง่ายแค่นี้กับมือเลยตี ดำหน้าให้คนหนีแล้ว
มันบ่มักก็ว่าสิเมื่อเมื่อให้เพิ่นมารัดเอามาฮอดปีชาเรียบยักเรา
อืม
อย่างมานี่ก็แล้วบอกว่ากับหมอเอ็มบ้านนี่อย่างจังสิสิบ่ฮอดมาหาหน่อไม้กันเนาะอย่างมาจำนี่ได้หรอ
อืม เอ บัดดำหน้าให้มือคนนี้แล้วเนาะ แล้วก็ ย่างไปเฮ็ดไปแล้วก็ เอาลานดิ
เอาน้องใหญ่เลย
เออ ไป
ยังไม่ลงตะกร้ามันบอก
ใช่นี่
มากันนะ
อืม ใช้เบิดได้บ่ปุ๋ย
ยัง
เออ ไว้ใส่เรื่องฝนตกอีกใส่แต่ทั้งเทิง
ตาดูมาตัวมีน้ำมาตั้งบ่ใช่แล้วผมหยาขึ้นมันจ้าหก
อืม
ไม่ใช่แล้ว พี่ไปดูหน่อย
ใส่หมอมีน้ำมันมันเนี่ยมันแหละ งามพันนี้นะเชื่อ ถ้ามันเบิดปิดเปลือกไปบ้านซะอีก
อืม
ไอ้บุงมันก็จะมันแห้งลงกับไปฝึกใช้น้ำ ปุ๋ย
ทางมันยาวมันจืดผุยมันจะลกหลังย้อนใส่กลางมันหนักนอน
เออ
มันนั่นนะมันเป็นกระดุก
คักเป็นอย่างไร
จีนนี่ก็บ่จักเช่า
เช้าได้ใส่เลยเนาะ
อืม บ่ถือคือแปรเลยมันบ่เช่า
จักเดี๋ยวมันน้อยให้เอาเบิ่งว่าเทคเกิดว่าผู้อยากเบียดกันจะได้อยู่
อืม มันสิเช้าเลย ใส่เกือบอีกมันก็หายมันก็บาดอีก อืม
ไปลุกหญ้า นอนก่อนนอนก่อน เอ้ยนอนนี่แล้วจังไหนหญ้าถ่วมเขามันจะเป็นแต่เบิ่งแล้ว
ไป
ชวนเขาไปลุกหญ้าก็ฝนตกมาไปใส่ปุ๋ยเหรอ
เออไปลุกดูแล้ว
ว่านี่ดกผู้เดียวได้ครึ่งนึง
นอนจะสองตื่นก็พอ
จักเป็นนี่ใดตะกี้ว่ากินตะกี้ว่าให้กินยาตอนเช้าอยากนอนวะ
แต่ก็ไปลุกงานแต่ฝนตกมากอะ ใส่ปุ๋ย เออ
มาแรงก่อนกูจะไปทามีลายว่ะ
เออ พอได้กินตอนเช้าบ่
บ่ให้กินตอนเช้ายังนอนคือเก่าคือเก่า
นอนคือนอนคือเก่า
มันดึงนะคนใดเอ็ม
อ่า
มันเปลี่ยนนิสัยได้แล้วคนใดมันยามเลยคน มันบอกกี่แม่ดีแล้ว
แต่บ่นอนจักชั่วโมงชั่วโมงบ่ต้องนอนได้
นอนแต่เช้า
เฮ็ดเวียกนำออกกำลังกายเหงื่อออก เฮาสิเคยโตเด้ แต่เฮานอนดุเฮาเคยโต นี่บรรยากาศน่ะแดดบ่มีเลยบรรยากาศดีได้จังนี้ดอกหญ้า ดอกหญ้าออกโอ้ยเข้างามคือหยังนี่ ใส่ปุ๋ยฝนตกมาก็ ในถึงก็เป็นกีบครับ ถึงนู่นน่ะป้า หญ้ามีให้เดียวนะมีเนาะ
เดี๋ยวลายเลย
อืม
แต่ก็มาเดี๋ยวลุกมันช้ำเขาเข่าแล้ว
อืม
ไปใช้ปุ๋ยมันแตกขึ้นแล้ว
เออมีแต่ดอกหญ้าออกน้ำ
หยา ตัวมันต่ำแค่นอกนี่หยาหนวดปลาดุกมันยาว
อืม
ถ่วมเขาเข่า
นี่ตกพวกนั้นเดียวอย่างหน่อยก็ดกออกน้ำเลย ฝนตกมาใส่ปุ๋ยมันก็จังคัก เพราะว่า มันจะได้ไงทะชาที่เขาเขาสัตว์ก่อน ดังนั้นมีปัญหาได้ทั้งนั้นเขามันถ่วมหญ้าหมดเลย
อืม
อืมมันขึ้นแต่ว่าตัวนี้หญ้าได้ถ่วมแล้วมันจะขึ้นช้าเขา ลบแล้วคำคำอ่อนๆลบออกน้ำ มือนิดมือหน่อยมือชั่วโมงก็ยังดีนะ เสียงรถยังเฮ้ย
รู้จัก
มาจักคือเสียงแบบนี้ คือเสียงรถตุ๊กตุ๊กแท้ ได้ออกไปนอกจากเทือแล้วนี่
ท้องน้ำเทือน่ะ
อืม
ย่างไปนะ
เช้านี้งัวโต๊ะเช้า
งัวบ่ได้มาบ่
งัวกินเช้าจะงัวไปแม่
งัวมากินข้าวอีกเลย
แม่บุญมาไล่เช้านี่
โอ้เขาเคยปุย
สี่ห้าตัวว่าได้กินข้าวตะกวกบดชงให้
สี่ห้าตัวไผ่ดีเนาะยังหมูจับบ่ผูกอยู่นี่
อืม
นี่หน้านี่เนี่ย หน้าทางวันสีทั้งหมดหน้าบ้านกล้าเชยอยู่ของไม่ได้ไล่เขาอ่ะชองกินฟุตชองให้วานหนูเมียเราพวก
กินข้าวแล้วเอง
อืมเราจมบละบลาอยู่
กินข้าวมีแต่พวก
หากแต่ว่าเป็นเป็นงัวเราเอง
งัวแล้วงัวเท่ามันไงงัวเท่ามันสีกินข้าวเมียตะกวกนอน
เออ
กินพุทโชงให้เราไปหน้าดงเหรอวะ มากินพุทโชงให้นะป้ามันออกงามเลยไม่อยากให้กินแน่หรอวะ
เนาะ
บุไรกับบุไรแล้วงัวหาหกตัว
เป็นหยังให้ถ่วงเขาอะติ
อืมไม่อยากให้ส่วนของมันเนาะ
ที่ใด
สร้างเป็นมีรออะไร
ผู้ ที่เราเป็น ทางการบ้านการเมืองกันเนาะ
ยังหมูเห็ดผูกเดินมันยังพออยู่
โอ้ เออ ทางมีกินบ่ของเจ้ากะ
กินหลายเติบจอดแม่บุญคัน
กินน้อยหนึ่ง
เออ
แม่บุญมาอะไรให้กินหลายเติบไปจ้ะ
หา ช่างเป็นแท้นี่ แต่ผัวกินเนาะ เห็นว่าคือเมื่อวานนี่ก็ มาเป็นฝูง มาเดี่ยงกัน
งัวนั่นก็เช่าไปแล้วเนาะงัวแม่ไว้ก็เช่าไปปะโตแต่ทั้งงัวทั้งคุ้ยทอดชีชิบปลายมันจ้ะ เบิ่งเป็นไล่ตา
อืม
ขายมันหันเพิ่งมีห่างเนาะ
เออการยกข้อ
ลูกหลานจากที่เจ้าขายพวกมันเจ็ดหมื่นวัดก็แปดหมื่นแล้วนั่น
ห้าสิบล้านเนาะ
ห้าสิบล้าน โอ้ย ขายว่านาในนี่เพิ่นว่า
เป็นใคร
ว่านี่ไป สิชื่อแม่นผูกมันลามหัวกล้วยเพิ่น
อ่า
ขายแต่ขายหัวกล้วยเห็นบ่วะท้าไผ
เป็นบ่ไหน
อืมสิชื่อเมียนะเพิ่นว่าบัดหน้าบัดน้อยจกไม่ตายยังบ่เฮ็ดหัวขังงัวควายว่ะ
อืม
บ่ปะ
เงียบกิ๊บดิ
อืม
เฮ็ดหัวขังไว้กูเนาะเปิดแบบฟาร์มงัวโลด
งัวมัน
ถึงว่าลูกเขยเพิ่นได้เงินอยู่ติ
<coughs> ไผดูเคยแล้ว
ผัวอีแน่นี่
อืมนี่แหละ
ไปชวนไปชวนทุเรียนได้เงิน
เออ
มาปีเดียวมาบางหันเฮ็ดบุญพ่อกับบุอยู่ซะไปอีกเขาเคยแล้ว จังได๋เนาะ ส่วนมันนี่ส่วนก็ไปหาเงินหาคำได้เลย
เจ้าว่าสินอนพุ่นเลยไปจักเนาะไปดำหน้านอนพุ่นเลยไปจัก
เรียกว่าหุบเครื่องหุบของอยู่จักสาม
จักแล้วมัน
เออ
คนฉันบอกฟังความเดียวเอ้าเถียงก็บอกมีนะว่าเพิ่นอยู่ไปหาทุกสิอายกันถึงบ่ไหวบ่อายไปคือเก่าเออ
เถียงกันกับน้าบ่าวนะ
อืม เอ้าเราว่าว่ากูมีอยู่เงินเพิ่นเว้าใช่นะบ่าว อืมเพิ่นเว้าใช่แม่นั่นมีอยู่เงินจักสองสามแสนบาทสิเทือนเพิ่นว่า บอกย่านแค่นั้นจะไปอยู่นั่นได้เพิ่นว่า
อืม
อืมผู้น้องบ่บ่อยู่แล้วบ่เอาแล้วพาไปเหี้ยอันน้ำเถียงหน้าไปขังว่ะพอได้นอนว่ะ
มีของใช้สิ
อืม เพิ่นจะปลุกวางดินชายอันเดือในท้องน้ำได้
เออ
อืมอีเจ็ดมาบอกว่าปลุกหันพอได้ได้พอลาหัวเพิ่นว่า
เออ
มีอยู่สามสี่แสนบาทเพิ่นว่าคะแนนจะไปอยู่นำเพิ่นว่าผู้น้องบอกกูบ่อยู่แล้วว่าคะแนนเป็นเฮือนมึงว่ะ
อืม เนี่ยเราชื่อนะบอก
อืม ได้ไปบอก
อ่ะ ก็ฟังไปเนาะพี่น้องเป็นจังไดกัน
เดี๋ยวเราบ่าวว่ากูก็มีกันว่ายันลูกหลานมาหาจะปลุกเมียนอีกหลังนึงว่ะ
อืม
ยันลูกหลานมาหากูก็มีอยู่สองสามแสนบาท
<laughs> มันเว้าเสียงกันได้
เถียงกับเราบ่าวเมื่อนั้น
พี่น้องเนาะ
อืมมาดุงข้ามโทรมาว่ะดิ คันบอกฟังกว้างกูจะได้หนีว่านี่เพิ่น
อืม
ไม่พังไปนะพังแล้วลุงใหญ่บอกกับพังได้เพิ่นว่าลุงใหญ่ได้เขาก็ได้สวนน้ำโตได้มีแต่เต็งได้หนุ่มไรเพิ่นว่ามี
อืม
ลุงเขาได้เดียวได้ผู้เดียวผู้เดียวนะกูผู้เดียวคือกันเพิ่นน่ะ
อืม
มันสิชนเพิ่นน่ะเห็นลุงตายก็ลุงนะเพิ่นน่ะ
อืม
ไม่สนได้เพิ่นน่ะ
เนาะน้ำหูเนาะ
อืม
เนี่ยละ
จักอย่างเนี้ย
กะ แต่กับพี่น้องมันตัดกันบ่ได้ดอกคือสิแหละว่าเถียงคุยกันเว้ากันกับมือคือ
ขนาด
ไปคือเก่าเอ้ยเอ้ยน้องเนาะ
อืม
ขนาดเอื้อยนั่นก็กลายไปเพื่อนเขาเขายังบ่ป่าของกูก็เชิญลูกหลานคือมึงก็ว่า
อืม
บ่ป่ากูเฮากับบ่ป่าคือกันเพิ่นน่ะ
อืม
อืมเถียงมาว่ามื้อน่ะ จังได๋ว่าบอกว่าโตจะบอกพังเหรอ บักชมไปได้อีนวลมาว่านบ่นี่เพิ่น
ไป
เอาเพิ่นว่าว่าเพิ่นไปบ่ครับแล้วบัดนี้เพิ่นอีนวลมาว่านบัดนี้เพิ่น
เออ
ตัวว่าอีนวลใช่ปานวลก็มาเฮ็ดสมนูแต่มื้อน่ะว่ะ เอ้านวลอยู่มันโตนะบ่เห็นบ่เพิ่น
อืม
เออมาเลยสองสามมื้อแล้วอันนั้นได้ชมไปปะเพิ่นว่า โยกก็โยกก็บอกชม
โอเคฉันเนาะพี่น้องจังไดก็บ่ลกหญ้าเด้อ
อืม
เออแดดอ่อนเลย เดี๋ยวจะมือไปเวียกต่อก่อนไปนอกก่อน อ่ะสบายดี
สบายดี
ถ้าบ่มาสิไปตามอยู่บ่น้องจ้ะนะ
บ่ไปแล้ว
ให้อยู่พุ่นเลยติ
อืม
อยู่เฮือนนาบาพุ่นเลยเนาะ
อืม
อ่า โอเคพี่น้องเอ้ย ให้น้องนาไปดกหญ้าเนาะ ดกหญ้าฝนตกมาใส่ปุ๋ยเจ้าฝนสิตกอยู่จักได้นี่มืดมาเดี๋ยวนี้ อืม <coughs> เฮ็ดปวกเท่าเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้ทุกคำคือสิได้ขอตัว จบคลิปอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ ในคลิปนี้ทุกคำคือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี